รีวิวไมค์ไร้สายจาก BOYA ค่ะทุกคน พูดถึงไมค์ที่เป็นคุณภาพมันก็ต้องนึกถึง BOYA รอบนี้ที่วิวเอามาจะเป็นของ
รอบ
iPhone นะจริงๆแล้วรุ่นนี้มีทั้งหัว
ค่ะ
Type C และ iPhone เลยค่ะ เลือกดูที่ตะกร้านะสำหรับในกล่องนะคะ เขาจะแถมสายชาร์จมาให้ 2 เส้นเลยค่ะ แล้วก็มีคู่มือแล้วก็ใบรับประกันมาให้ด้วยสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ
ทุกคน สำหรับ
เอาไว้รับสัญญาณค่ะ ซึ่งก็จะเสียบเข้ากับโทรศัพท์แบบนี้เลยเวลาที่ใช้เนี่ยเราสามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์ไปพร้อมๆกันได้ด้วยนะ
เวลา
ปุ่มด้านล่างจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ ให้กดค้างเอาไว้ ปุ่มด้านบนจะเป็นปุ่มตัดเสียงรบกวน เดี๋ยวไปทดสอบใช้งานกัน
โอเคค่ะ
ซื้อหน่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะ ช็อปกันหน่อย
ซึ่งเสียงดังมากเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ไมค์อันนี้ดูกันนะคะ
ซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปฝากลูกหลานปู่ย่าตายาย
โอเคค่ะ ตอนนี้เสียบไมค์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ไฟจะเห็นได้ว่าขึ้นเป็นสีฟ้านะทุกคน ไฟขึ้นเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้คือโหมดปกติค่ะ เดี๋ยวต่อไปวิวจะไปใช้โหมดตัดเสียงรบกวนให้ดู ซึ่งวิธีการเปลี่ยนก็คือ กดที่ปุ่มสีฟ้าตรงนี้ กดเรียบร้อยแล้วไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้เลย สีเขียวนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปฟังกัน ไปฟังพร้อมๆกันเลยว่าเสียงมันจะเป็นอย่างไรบ้างระหว่าง2โหมดค่ะ
ถือว่าได้ยินชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะทุกคนก็ลองทดสอบแล้วนะคะ
วิว
โดยการไปประมาณ
เดิน
20 เมตรนะคะ เสียงไมค์ก็คือยังได้ยินชัดเจนค่ะคลิปทดสอบระยะความไกลนั้นวิวลงไว้ให้ก่อนหน้าคลิปนี้แล้วนะคะ
สำหรับ
และใครที่ต้องการใช้ไมค์พร้อมกัน 2 ตัวเจ้าตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน ใครจะตามกดสั่งได้เลยพิกัดที่ตะกร้าเหลืองตรงแคปชั่น